จับตาพายุลูกใหม่ สี่จังหวัดภาคอีสาน เตรียมรับมือ กรมอุตุนิยมวิทยา ระบุหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณทะเลจีนใต้ ทวีกำลังแรง คาดขึ้นฝั่งเวียดนาม ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ด้านเพจพยากรณ์อากาศประเทศไทย เผย สี่ จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบโดยตรง อุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ สุรินทร์ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่าง คาดว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่าง ด้านเพจ Facebook พยากรณ์อากาศประเทศไทยได้อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับพายุลูกใหม่ โดยหลังจากให้จับตาโอกาสเกิดพายุหมุนเขตร้อนบริเวณฟิลิปปินส์นั้น ผลพยากรณ์ล่าสุดคาดการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่า หนึ่ง จะมีความพยายามในการก่อตัวขึ้นของพายุทางตะวันตกของฟิลิปปินส์ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม แต่หากดูจากความเร็วลมจะพบว่าช่วงดังกล่าวความเร็วลมจะยังไม่ถึงระดับพายุ สอง ระบบตามข้อหนึ่งจะมีพลังงานเพิ่มขึ้นบริเวณนอกชายฝั่งเวียดนามประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ความเร็วลมระดับพายุสีชมพูชมพูเข้มก่อนเคลื่อนที่เข้าฝั่งประเทศเวียดนาม ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ในส่วนผลกระทบต่อไทยนั้นมีดังนี้ หนึ่ง บริเวณที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงคือบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ สุรินทร์ โดยกลุ่มฝนจากระบบพายุดังกล่าวจะเคลื่อนเข้ามุมขวาล่างของอีสานประมาณช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ผลกระทบจะค่อนข้างจำกัดในบริเวณดังกล่าว ทั้งหมดนี้เป็นเพียงผลการพยากรณ์ล่วงหน้าเพื่อการวางแผนเตรียมการหากเกิดขึ้นจริงยังต้องรอการยืนยันจากการสังเกตจริงเสียก่อนทั้งนี้สามารถติดตามอัปเดตได้ทางเพจพยากรณ์อากาศประเทศไทยและแอปฟ้าฝน ขณะที่นายนพดลมากทองโฆษกมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็ได้เปิดเผยว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีพายุหมาเหล่าส่งผลทำให้ฝนตกหนักในประเทศไทยนั้น จากการตรวจสอบผลการคาดการณ์จากแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แบบจำลอง จี เอฟ เอส และแบบจำลอง ดับเบิลยู อาร์ เอฟ รอม ของสสน.ประเทศไทย พบว่ามีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำและอาจพัฒนาเป็นพายุในทะเลจีนใต้ได้จริง การคาดการณ์ทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุยังไม่มีความชัดเจน และในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมา ซึ่งอาจส่งผลต่อทิศทางและกำลังของพายุทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วได้ จึงขอให้ติดตามการคาดการณ์อย่างใกล้ชิด ด้านกรมชลประทานเร่งระบายน้ำเตรียมรับมือพายุหมาเหล่า หมาเหล่าถล่มอีกระลอก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ สมทบน้ำทะเลหนุนสูง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม กรมชลประทานเร่งพร่องน้ำ สิบเจ็ด อ่างเก็บเต็มศักยภาพ สทนช ชี้ขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สิบห้า จังหวัดยังอ่วมอุทกภัย นายธนโรจน์ วรรัตน์ประเสริฐ รองโฆษกสำนักงานทรัพยากรแห่งชาติ สทนช กล่าวว่า สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ สสน และกรมอุตุนิยมวิทยา รายงานว่ามีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ ซึ่งอาจพัฒนาเป็นพายุลูกใหม่ หมาเหล่า ทำให้มีปริมาณฝนตกเพิ่มขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงมอบหมายให้กรมชลประทาน เร่งพร่องน้ำ ระบายน้ำเขื่อนใหญ่ เพื่อเตรียมพร้อม โดยจากการติดตามสถานการณ์น้ำ ภาพรวมขณะนี้ ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นทุกภูมิภาค รวมปริมาณน้ำทั้งประเทศ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง ซึ่งในจำนวนนี้เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง โดยพบว่ามีเขื่อน อ่างเก็บน้ำศักยภาพ หมายถึงจุเกินความจุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รองรับน้ำเต็มที่แล้ว สิบเจ็ด แห่ง ที่มีปริมาณน้ำเกินกว่าระดับกักเก็บต้องเฝ้าระวัง วันนี้คณะทำงานส่วนหน้าจะบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำท่าจีน เพื่อเร่งการระบายน้ำลงทะเลให้มากที่สุด โดยเฉพาะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะระบายน้ำให้อยู่ในอัตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อให้ด้านท้ายเขื่อนรับผลกระทบน้อยที่สุด และเขื่อนอุบลรัตน์ประสาน กฟผ.ใกล้ชิด ช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ มีแนวโน้มการเกิดพายุลูกใหม่ ประกอบกับกรมอุทกศาสตร์ รายงานว่าจะมีน้ำทะเลหนุน ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ ปัจจุบันยังคงมีพื้นที่ สิบห้า จังหวัดที่ยังประสบอุทกภัย ดังนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ ภาคกลาง บริเวณจังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี และนครปฐม ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี และสระแก้ว สำหรับสถานการณ์ลุ่มเจ้าพระยา มีแนวโน้มลดลง แต่ยังเฝ้าระวังน้ำจากแม่น้ำท่าจีน ซึ่งกรมชลประทานจะผันน้ำเข้าทุ่งโพพระยา อย่างไรก็ตาม ปริมาณน้ำส่วนที่เหลือจะส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีน ตั้งแต่จังหวัดสุพรรณบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร เพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบัน ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร และฝนที่ตกหนักในพื้นที่เพิ่มขึ้น มีน้ำหลากจากคลองจรา จังหวัดกาญจนบุรี ไหลหลากในอัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลกระทบพื้นที่ทุ่งโพพระยา อำเภออู่ทอง และอำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี น้ำเพิ่มสูงขึ้น สำหรับอ่างเก็บน้ำที่มีความจุเต็มศักยภาพ สิบเจ็ด แห่ง ประกอบด้วย บึงบรเพชร หนองหาน กุมภวาปี แม่มอก แควน้อยบำรุงแดน ทับสลาว ป่าสักชลสิทธิ์ กระเสียว อุบลรัตน์ จุฬาภรณ์ ลำตะคอง ลำพระเพลิง มูลบน ลำนางรอง ลำแซะ ขุนด่านปราการชน นฤบดินทร์จินดา และหนองปลาไหล รายงานข่าวระบุว่าสถานการณ์อุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พบประมาณ หก ลูก ได้แก่ หนึ่ง พายุไซโคลนยาอาส ระหว่าง ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง พายุโคงุมะ ระหว่าง สิบสอง ถึง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม พายุโซนร้อนโกนเซิน ระหว่าง เก้าถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ พายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ ระหว่าง ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า พายุโซนร้อนไลออนร็อก ระหว่าง สิบ ถึง สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หก พายุโซนร้อนคมปาซุ สิบสาม ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ และ เจ็ด ว่าที่พายุหมาเหล่าระหว่าง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์ดังกล่าวทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมาก หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมเฉียบพลัน น้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน และพื้นที่การเกษตร ร่องมรสุมกำลังแรงดังกล่าว มีสาเหตุจากปรากฏการณ์ลานีญา เช่นเดียวกัน ด้านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เสรีสุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ และภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต โพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก ปลายเดือนนี้จะมีพายุค่อนข้างแน่นอน น่าจะเป็นระดับพายุโซนร้อน แต่ที่ไม่แน่นอนคือเส้นทาง ปริมาณฝน และปริมาณน้ำหลาก พายุเข้าไม่เข้า ไม่สำคัญเท่ากับการประเมินความเสี่ยง และความรุนแรงในพื้นที่ต่างๆ เพื่อการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำกันเถอะ ประชาชนเหนื่อยมามากแล้ว ด้วยความรักและความห่วงใย